สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพุธ แม่หมอมาบอกดวงแล้วนะคะ นี่คือต้นสัปดาห์ของเดือนกันยายน 2563 ค่ะ ก่อนฟังคำทำนายดวง เติมกำลังใจให้แม่หมอหน่อยนะคะ ด้วยการกดกระดิ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะได้มีคลิปต่อๆไปค่ะ คนวันพุธ คุณได้ไพ่รถศึกอัศวินนักรบนะคะ หน้าไพ่บอกถึงการเดินทางค่ะ ออกไปต่อสู้เพื่อชัยชนะค่ะ มาเรื่องการเงินคนวันพุธนะคะ เป็นสัปดาห์ที่จะต้องหมุนเงินก็ว่าได้ เพราะจะมีรายจ่ายมาพอกันกับรายรับ ซึ่งในช่วงเวลาอันสั้นนี้ คุณต้องประหยัดปรับลดสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ คุณก็จะผ่านไปได้ค่ะ การงานคนวันพุธค่ะ เป็นช่วงสัปดาห์ที่ขอให้คุณตั้งใจสู้กับอุปสรรค และปัญหานะคะ เรื่องงานหรือที่ทำงาน คือสู้ให้เต็มที่ค่ะ อย่าถอยแล้วก็อย่าท้อค่ะ เพราะคุณชนะแน่นอนค่ะ ไพ่รถศึก คุณจะชนะและก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกอย่างจะสมกับที่คุณเหนื่อยค่ะ คุ้มค่ะถ้าคุณสู้ ความรักของคนวันพุธค่ะ เป็นช่วงความรักไม่โรแมนติก หรืออีกอย่างเป็นช่วงมีปัญหาจะต้องจัดการ เพื่อจะได้ชัยชนะ มันมีหลายอย่างค่ะ สัปดาห์นี้ มีเรื่องงาน หลายๆเรื่องไป ที่เราต้องเคลียร์นะคะ ความรักก็เลย ห่างๆ ไม่มีเวลาคิดบางคน คนโสดคนไม่รอไปอีกสักหน่อยนะคะ ยังไม่ลงตัว ยังไม่ใช่ ที่เจอตอนนี้ก็ คือเราจะรู้สึกว่าไม่ใช่ค่ะ คนครองคู่นะคะ ระวังอารมณ์ ถ้าไม่ยั้งใจไว้อาจจะทะเลาะกันแรง แล้วจะเสียใจภายหลังค่ะ อดทนนะคะ จงเอาชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธท่องไว้เลยค่ะ สุขภาพคนวันพุธ ถ้าคุณ ห่างจากความเครียดไปได้ ไม่หมกมุ่นกับปัญหา คุณจะไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ถ้าคุณเครียดมาก ไม่ปล่อยวางในปัญหาไม่ถอยนะคะ บางครั้งเราก็พักมันไว้ มีปัญหาพัก ถอยห่างออกมาคิด มาใช้สติ คุณอาจจะ ผ่อนคลายหรือ แก้ปัญหาได้โดยดีเลยนะคะ ถ้ามันทำอะไรไม่ได้ในช่วงเวลานั้น เราก็อย่าเพิ่งทำค่ะ ปล่อยมันไปก่อน แล้ว เมื่อเราพร้อมทั้งใจแล้วก็ คือความพร้อมมันจะ มีพร้อมใจทั้งใจเราพร้อมที่จะเคลียร์วันเวลาสถานการณ์ ทุกอย่างมันจะผ่านด้วยดีค่ะ ข้อควรระวังอย่าวู่วาม ให้ระงับใจให้ร่มเย็น กับทุกปัญหาที่เข้ามาใน ต้นสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้คนวันพุธทุกคน โชคดีนะคะ พอได้ฟังแม่หมอแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ